มาช่วงนี้คุณผู้ชมครับว่ากันด้วยวงการผ้าเหลืองนะครับนะปีนี้ก็มีอะไรแปลกๆให้เห็นเยอะเหมือนกันเราช่วยกันคิดหน่อยเรื่องของเงินเงินทองทองอะไรอีก
ค่ะ
ค่ะ
สีกา
เสพยา
ยาเสพติดนะหรือแม้แต่เรื่องของการแบบอวดอุตริอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะบอกว่าอะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นนะครับเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นในวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดปัตตานีนะครับสามเณรเนี่ยคือชักปืนขึ้นมายิงพระในวัดเดียวกันได้รับบาดเจ็บ
ค่ะ
มีปืน เป็นสามเณรบวชเรียนอยู่นะครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดหลังจากที่พระทุกรูปร่วมกันทำวัดเช้าเสร็จแล้วครับแล้วก็พากันลงมากวาดลานวัดช่วงเกือบ 9 โมงเช้าเมื่อวานครับ 11 สิงหาคมก็มาเกิดเหตุขึ้นครับโดยทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่วัดแห่งนี้ครับอยู่ที่ตำบลทรายขาวอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีไม่เจอตัวแล้วนะครับพระที่ได้รับบาดเจ็บเพราะว่ากู้ภัยเอาตัวไปโรงพยาบาลแล้วครับโดนยิงแต่สอบถามข้อมูลจากพระลูกวัดบอกว่าพระที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยชื่อพระรัชชานนท์อายุ 32 ปีโดนปืนยิง 1 นัดนะครับกระสุนเนี่ยฝังในบริเวณชายโครงด้านซ้ายครับส่วนสามเณรที่ก่อเหตุมีอายุ
ค่ะ
16 ปี
อืม
ซึ่งพระเนี่ยแกเล่าแบบนี้ครับว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยพระลูกวัดอยู่ประมาณ 6-7 รูปนะรวมทั้งสามเณรที่ก่อเหตุด้วยเนี่ยก็ช่วยกันกวาดขยะที่ลานวัดปกติ
ค่ะ
กวาดกันไปก็คุยกันไปหยอกล้อกันเล่นกันตามปกติไม่มีใครรู้ว่าสามเณรรูปหนึ่งเนี่ยแอบพกปืนมาด้วยครับกระทั่งคุยไปคุยมาสามเณรรูปนี้รูปที่เป็นมือยิงเนี่ยนะครับเริ่มมีสีหน้าเคร่งเครียดขึ้นแล้วก็พูดโพล่งขึ้นมาว่ามีเงินหาย
อืม
เงินเขาหาย และแม้ว่าจะไม่ได้ระบุตรงๆว่าหมายถึงใครแต่ทำให้พระรัชชานนท์ที่ยืนอยู่ด้วยเนี่ยพูดสวนขึ้นมาว่าถ้าวันนั้นโทษกูมึงโดนแน่ ทางฝ่ายสามเณรไม่ยอมครับแล้วก็มีการถามต่อด้วยถ้อยคำที่รุนแรงขึ้นว่าถ้าอย่างนั้นจะเอาลูกปืนไหมแบ่งกันคนละเม็ดนี่อยากจะแบ่งให้ว่าอย่างนั้นนะครับ
ไม่ที่คุณเล่ามาเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าเป็นบทสนทนา
อืม
ของคนที่อยู่ในผ้าเหลือง
พระกับเณรคุยกันกวาดลาน
ค่ะ
ค่ะ
วัดอ่ะคุณ
โอ้โฮ
นี่เหมือนกับวัยรุ่นอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
พระคู่กรณีตอบว่าถ้ากล้าก็ยิงเลย
อ้าว
ยิงสิครับ
ค่ะ
รับคำท้าชักปืนออกมาจากในจีวรครับออกมายิงใส่พระคู่กรณีหนึ่งนัดแล้วก็วิ่งหนีไปและคาดว่ากลับไปที่บ้านที่อยู่ใกล้วัดนั่นแหละครับ
ตอนนั้นของพวก ท่านหลวงพี่นี่อยู่แถวบริเวณไหนอะ อยู่ด้วยกันเลย
ไม่รู้เลยว่าสามเณรจะมีปืนไว้ ครอบครองนะ
อืม
ปกติก็หยอกล้อกันทุกวันอยู่แล้ว
ลูกล้อกันทุกวันหยอกล้อกันพี่น้องพี่น้องนั่นแหละครับ
ปกติก็ไม่มีเรื่องทะเลาะกันแบบนี้
ไม่มี
ใช่ครับ
เรื่องต่อยกันเลยในวัดไม่เคยมี
อืม
ซึ่งพอตำรวจครับตามไปจับตัวคุมตัวสามเณรได้ ต้องสึกเลยนะครับงานนี้นะครับเพราะว่าก่อเหตุยิงคนอื่นได้รับบาดเจ็บนะครับมีความผิดคุมตัวไปที่สภ.โคกโพสอบปากคำเบื้องต้นผู้ก่อเหตุรับว่าทำไปเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบบอกว่าพระคู่กรณีเนี่ยขโมยเงินเขาครับเดี๋ยวเช้านี้ทางพนักงานสอบสวนจะเบิกตัวผู้ก่อเหตุไปสอบปากคำอีกครั้งพร้อมกับสหวิชาชีพเนาะเพราะว่าเป็นสามเณรอยู่เลยนะครับก็มีการดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายไปนะครับส่วนผู้บาดเจ็บยังอยู่ที่โรงพยาบาลครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ